เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นข่าวสารครับอย่างที่บอกไปว่าตอนนี้นะครับทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับได้ออกมา ประสาน 8 จังหวัดริมฝั่งแม่น้ำโขงและลำน้ำสาขานะครับติดตามสถานการณ์พร้อมกับเตรียมรับมือน้ำล้นตลิ่งในช่วงวันที่ 28 สิงหาคมจนถึงวันที่ 1 กันยายน 2567 ครับโดยให้จัดเจ้าหน้าที่ที่ติดตามข้อมูลสภาพอากาศและสถานการณ์น้ำในแม่น้ำอย่างใกล้ชิดประชาสัมพันธ์และแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับให้ทราบล่วงหน้าพร้อมเตรียมบุคลากรนะครับอุปกรณ์และเครื่องจักรสากลนะครับสาธารณภัยให้สามารถเข้าเผชิญเหตุและช่วยเหลือประชาชนได้อย่างรวดเร็วเมื่อเกิดสถานการณ์นะครับเมื่อเกิดภัยเกิดขึ้นนั่นเอง
ใช่ค่ะ โดยทางอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะ คุณชัยวัฒน์จุนธีรพงศ์ค่ะ ได้มีการบอกนะคะ เปิดเผยเรื่องของกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลาง ให้ติดตามนะคะได้ติดตามเรื่องของสภาวะอากาศและพิจารณาปัจจัยเสี่ยง ประกอบกับสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ได้มีประกาศนะคะฉบับที่ 12 แจ้งว่าจากการติดตามเรื่องของสถานการณ์น้ำแม่น้ำโขงค่ะ พบว่ามีปริมาณฝนตกหนักสะสมในพื้นที่ภาคเหนือตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน โดยปัจจุบันเองค่ะ มีน้ำไหลผ่านเขื่อนไซยบุรีนะคะ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ในอัตรานะคะ 17,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งก็ส่งผลกระทบนะคะ ให้ระดับน้ำในแม่น้ำโขงและลำน้ำสาขา เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงวันที่ 28 สิงหาคมที่ผ่านมา แล้วก็จะ สูงขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงวันที่ 1 กันยายนเลยค่ะ
ครับซึ่งทางสทนชนะครับก็ได้มีการรายงานและคาดการณ์สถานการณ์น้ำไว้ดังนี้นะครับในพื้นที่
ค่ะ
8 จังหวัดอย่างแรกจังหวัดแรกครับจังหวัดเชียงรายก็พบว่าบริเวณสถานีเชียงแสนนะครับปัจจุบันระดับน้ำเนี่ยอยู่ที่ 6 เมตร 98 เซนติเมตรนะครับต่ำกว่าระดับตลิ่ง 5 เมตร 51 เซนติเมตรซึ่งแนวโน้มที่เขาบอกว่ากำลังทรงตัวอยู่นะครับส่วนจังหวัดต่อมานั่นก็คือจังหวัดเลยครับพบว่าบริเวณสถานีเชียงคานปัจจุบันระดับน้ำอยู่ที่
ค่ะ
14 เมตร 91 เซนติเมตรต่ำกว่าระดับตลิ่งนะครับ1เมตร9เซนติเมตรคาดว่าระดับน้ำจะเพิ่มขึ้นที่อยู่ที่ประมาณ1เมตรถึง1เมตร75เซนติเมตรและก็มีแนวโน้มนะครับจะล้นตลิ่งในเร็วๆนี้ซึ่งส่งผลกระทบนะครับบริเวณอำเภอเชียงคานและก็ปากชมครับส่วนจังหวัดต่อมานั่นก็คือจังหวัดหนองคายและจังหวัดบึงกาฬนะครับก็พบว่าบริเวณ สถานีหนองคายนะครับปัจจุบันระดับน้ำอยู่ที่12เมตร18เซนติเมตรต่ำกว่าระดับตลิ่งนะครับ 0.02 เมตรคาดการระดับน้ำก็จะเพิ่มขึ้นประมาณ2เมตรถึง2เมตร50เซนติเมตรแล้วก็จะมีแนวโน้มนะครับล้นตลิ่งในเร็วๆนี้เช่นเดียวกันซึ่งส่งผลกระทบนะครับบริเวณจังหวัดหนองคายอำเภอเมืองท่าบ่อเฝ้าไร่โพนพิสัยรัตนวาปี ศรีเชียงใหม่และสังคม และจังหวัดบึงกาฬนะครับก็อยู่ที่อำเภอเมืองเซกาบึงโขงหลงนะครับบุงคร่าและก็ปากคาดนั่นเองครับ
ค่ะขยับพื้นที่มาที่จังหวัดนครพนมกันบ้างค่ะโดยบริเวณสถานีนครพนมปัจจุบันนะคะระดับน้ำอยู่ที่10เมตร44เซนติเมตรซึ่งต่ำกว่าระดับตลิ่งนะคะที่1เมตร56เซนติเมตรคาดการระดับน้ำจะมีการเพิ่มขึ้นค่ะประมาณ1เมตรจนถึง2เมตรนะคะแล้วก็มีการคาดการระดับน้ำจะมีแนวโน้มล้นตลิ่งในวันพรุ่งนี้ค่ะนั่นคือวันที่31สิงหาคมนั่นเองซึ่งถือว่าสูงกว่าระดับตลิ่งนะคะที่ 0.30 เซนติเมตรจนถึง 0.60 เซนติเมตรแล้วก็ส่งผลกระทบนะคะบริเวณอำเภอเมืองมีอำเภอท่าอุเทนอำเภอท่าพนมบ้านแพงมีเรณูนครรวมถึงศรีสงครามด้วยและส่วนทางด้านจังหวัดมุกดาหารค่ะที่บริเวณสถานีมุกดาหารปัจจุบันค่ะระดับน้ำนะคะอยู่ที่9เมตร72เซนติเมตรต่ำกว่าระดับตลิ่งนะคะ2เมตร78เซนติเมตรมีการคาดการระดับน้ำจะเพิ่มขึ้นนะคะ1เมตร50เซนติเมตรจนถึง1เมตร90เซนติเมตรซึ่งถือว่าต่ำกว่าระดับตลิ่งนะคะอยู่ที่1เมตร4เซนติเมตรโดยก็ส่งผลกระทบนะคะที่บริเวณอำเภอเมืองและว่านใหญ่ ส่วนทางจังหวัดอุบลราชธานีค่ะที่ บริเวณสถานีโขงเจียมปัจจุบันมีระดับน้ำนะคะที่10เมตร53เซนติเมตรต่ำกว่าตลิ่งนะคะระดับตลิ่งอยู่ที่3เมตร97เซนติเมตรซึ่งการคาดการณ์ในเรื่องของระดับน้ำนะคะจะเพิ่มขึ้นที่ประมาณ2เมตร50เซนติเมตรจนถึง2เมตร80เซนติเมตรในวันที่1กันยายนนั่นเองค่ะ
ครับซึ่งทางกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลางนะครับโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจึงได้มีการประสานครับแจ้ง8จังหวัดริมฝั่งแม่น้ำโขงและลำน้ำสาขาซึ่งก็ได้แก่จังหวัดเชียงรายเลยหนองคายบึงกาฬนครพนมมุกดาหารอุบลราชธานีและอำนาจเจริญซึ่งก็เป็นจังหวัดที่อาจจะได้รับผลกระทบนะครับรวมถึงศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในเขตพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับให้จัดเจ้าหน้าที่ติดตามและเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดรวมถึงให้เตรียมความพร้อมในเรื่องของเครื่องจักรกลอีกด้วยซึ่งทางสาธารณภัยนะครับรถปฏิบัติการและเจ้าหน้าที่ชุดเผชิญสถานการณ์วิกฤตให้พร้อมเข้าเผชิญเหตุและช่วยเหลือผู้ประสบภัยทันทีที่เกิดสถานการณ์ขึ้นนอกจากนี้ครับให้จังหวัดประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเนี่ยติดตามข้อมูลสภาวะอากาศและข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิดและแจ้งเตือนประชาชนที่สัญจรและประกอบกิจกรรมบริเวณแม่น้ำโขงนะครับและ ลำน้ำสาขารวมถึงผู้ที่อยู่อาศัยบริเวณดังกล่าวให้ทราบล่วงหน้าเพื่อให้ประชาชนนะครับเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์โดยปฏิบัติตามคำแนะนำจากทางราชการอย่างเคร่งครัดครับซึ่งท้ายนี้นะครับประชาชนก็สามารถติดตามรายงานคาดการณ์สาธารณภัยนะครับและประกาศแจ้งเตือนในระดับพื้นที่ได้ทาง Facebook ครับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย DDPM หรือว่าแอปพลิเคชันนะครับไทย Disaster Alert นะครับ โดยดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS และก็ระบบ Android และหากได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์ภัยดังกล่าว สามารถแจ้งเหตุและขอความช่วยเหลือทางไลน์ ปภ. รับแจ้งเหตุ 1784 โดยนะครับสามารถเพิ่มเพื่อนได้ที่ Line ID @1784ddpm รวมไปถึงสายด่วนนิรภัยนะครับ 1784 ตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อประสานให้การช่วยเหลือต่อไปนั่นเองครับ
ค่ะก็ถือว่าแต่ละพื้นที่ตอนนี้ก็ต้องเอาใจช่วยนะคะในเรื่องของระดับน้ำถือว่ายังมีการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในบางจุดนะคะแล้วก็ให้รวมถึงประชาชนที่ใกล้เคียงบริเวณลำน้ำก็เตรียม
ครับ ครับเตรียมพร้อมรับมือนะครับตลอดเวลาก็อย่างที่บอกไปนะครับติดตามข่าวสารต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
ใช่ค่ะ
สภาพอากาศหรือว่าการน้ำที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆในแต่ละวันนะครับ
ค่ะ